มาแล้วน้องแอน สวัสดีค่ะ มาแล้วน้องแอน ไปไปเอาน้องแอนนี่เบน
อืมไป
ไปโยกน้องแอนนี่แอนได้เถอะ
แม่เขายกน้ำอย่า พี่เบนซ์ว่าไงเอ็น กินเยอะไม่ได้นะครับ
อ้าว
พี่แอนได้อะไรมา อืม เอาได้มงวางอยู่บ่
อืม เสลอกาแฟ
อืมวันไหน
เอาเอาเอาไว้ของของอะไรของเออ
ของของพี่เอนเนาะ
เออ
อืม
ได้เอาโน้ตบุ๊กไปให้เขาดู
<laughs> อะไรครับอืม อืมอย่ากินเยอะนะต้องให้พี่เบนซ์กินด้วยนะครับ
กินอะไรครับ
กินเยอะมากไม่ได้นะครับกินได้นิดหน่อยเด้อ อืมอืม อืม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  เอาโอเค อืม อืม ไปนั่งเล่นไป
ได้อะไรมา
ไปเดินเล่นไป
แล้วเรื่องไหน
อืมเอาไปเดินเล่นนี่ละไปไป
เป็นยังไงบ้าง
ได้ ดีขึ้นแล้วแต่ยังเจ็บอยู่
ขี้หรือยังต้องถาม
ยัง
อืมเข้าห้องน้ำหรือยัง
ยังมีเฮาอยู่ยังเจ็บอยู่มีอะไรบ้างมา
ยังนะ
มีของที่จะทำให้
เออ ทำให้ถ่ายบ่ลูก
ทำให้เข้าห้องน้ำ
มี
ขอบคุณ เอฟ ซี
คุณ
ขอบคุณเอฟซี
นมเปรี้ยวโยเกิร์ตอ๋อ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ
หุงผสมกับข้าวสวย
อืม
เพราะว่ามันมีกากใยไฟเบอร์
อืม
บาง
ผสมเอา
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็ขนมรอ
อืม
อันนี้ของลูกนะแม่ ของลูก
จาก
อืม
จากไหนคะพี่แอน
จากในคนนี้คนอะไรนะแอดมิน
คุณ
ทานตะวัน
คุณทานตะวัน
เนี่ย
แล้วก็ของ เดี๋ยวนะ
ครบ
ของคนนี้นะ ชื่อว่าอะไรแอนนี่นี่
เออ
แต่เราไม่ได้ไม่ได้
จะซื้อไปเรื่อยๆของใคร
ใช่ ก็พี่ฝนซื้อมาอีกคุณเจนี้
เจนี้
ให้ค่าคอม
เมื่อจะ
เราสั่งของเราก็คือค่าคอมเจ้าของ
อืม
อืม
เจนี้ขอบคุณนะคะ ว่าให้ซื้อ
อืม
นี่แหละเสริม
อาหารที่เอ่อช่วยช่วยในเรื่อง
ขับถ่าย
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 นะคะพิเศษนะคะเพราะว่าตอนนี้นะย่าจะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการ
ใช่
อาจจะเกรงเพราะว่ามันเกิดแผล
ใช่แล้วก็มันมัน
กังวล
ภาวะ
ใช่มันมันก็ยัง
จะเครียดหน่อย ใช่ อันนี้ก็มีส่วนนะย่าเรื่องที่เออแต่บางทีอะถ้าถ้าเราปล่อยให้ธรรมชาติไปแล้วเดี๋ยวมันก็ เข้าระบบของมันเองอะ แต่ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่
อ่า
อ่าฝากของมาเยี่ยมย่านะผ่านพี่แอนนะคะพี่แอนจัดการให้เรียบร้อยนะก็จะเป็นอ่าเหมือนกับประมาณว่าเมนูนะคะที่ที่จะทำให้ย่านะคะเอ่อ
จ้า ข้าวไรเบอรี่นี่
ผ่อนคลายแล้วก็เอ่อ ในเรื่องของการเข้าห้องน้ำสะดวก ด้วยนะคะตอนนี้
เรื่องมันเศร้ามากเลยเอ็ม
อืม อะไรอีกแล้ว
อะไร
หายใจไม่ออก
หายใจ
ไม่ไหว
โอ
หายใจ้อ้ายมันบอก อ้าย ไปทำไมไม่ไปเรียกพี่ พี่แอดมินมาเล่นด้วยล่ะลูก
แอดมินอยู่บ้านป้าเติ้ล
พี่แอดมินอยู่กับพี่ต้นน้ำครับ แล้วแล้วแต่อารมณ์พี่แอดมินจะมาเล่นด้วยก็มา
อืม
ไป
ที่นี่
เอาอาหารหมาไปส่ง
โอเค
ฝากของไว้ก่อนนะ
นั่นลำไยไม่ปิดเอาแอน
มึง เอาลำไย
ลำไย ลำไยปิดอ่ะ บ่ บ่ หอนใน เอาอาหารหมาลง
หากระเจี๊ยบก็ไม่มี
ขอบคุณเพื่อน
ไม่มีบ่
ไม่ซื้อตลาดซื้อตะวันออก
อืมจ้าก็ขอบคุณ
แต่โรบินสันก็แวะไม่ได้ลุงเหม่ง
ทั้งสองท่าน
สองท่านนะ
เต็มโรบินสันเลย
เจนี่แล้วก็
รถเต็มแบบ
ขอบคุณค่ะก็แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนเอฟ
ติดหมดเลย
ทำไมเขามีโปรเจกต์
ซีเพื่อนเอฟ ซี
ลุงเหม่งรถทริปไง
ที่ให้กำลังใจมา
รอบโรบินสันทั่วประเทศ
หายไวๆนะย่าอะไรไวๆในคอมเมนต์
เอ๊ะ
ลุงเหม่งมีอะไร
แต่ก็ ตอนเย็นก็คงจะได้กินผัดเห็ดอันโอ้เห็ดนี้ก็กินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินได้แค่ อันนี้อันนี้อ้าว
อย่าพึ่ง
ลงก่อนเดี๋ยวตก
ประมาณนี้นะคะเอฟซี
ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้มาล้างก่อน
ค่อยค่อยละขอกินน้ำ
พี่นะได้ห้านาที กันท่ายเขาแยนมาเมื่อกี้ห้านาทีนะท่ายเมื่อกี้ ท่ายมีอ้อ
หิวเลยเฮ้ยอีกทีน่ะกินมันเอสเอาไปซื้อนะ เท่าน่ะละกินแซ่บจนว่าสุกี้นี้ปลัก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 
เหรอกันไปย่ำเลิกคือไม่กินแสดงว่ามันเยอะนะหรือเปล่า
กินข้าว
ว่าไม่ได้โอ๊ตมันโอ๊ตมาเป็นอาทิตย์แล้ว ถ้ากินแต่อันตัวมาได้จับประดงนั้นกันนะเพื่อตั้งหลายอัน
ไอ้เพิ่นมันจะกินข้าวบ่ กิน
ข้อ
มัน
ขนมบ่
มือแล้วคุบเออบับหนึ่งข้อมือแล้วคุบเออเอาก็คือไก่โพด
โอ้มามา
อันนั้นโอ้ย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 เอาไป มาอีหน่อยบ่
มันแน่พูด
มันเป็นเพอเหลือคืออยู่น้ำเดียวอยู่บ่คือยังทักเดียวแท้สุเป็นเพิ่นเดี๋ยวนี้ฮะปะกลาย
มันเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องปกติ
อันอันขนมตัวแม่สาครซื้อมานะบ่
เออ
เป็นขนมเป็นขนม
อันเป็นรูปอัน อันรูปคนละก็
ลูกกระดูกหมา
เออรูปกระดูกหมามันกินแต่อันนั้นละกินเท่านั้นก็ไม่เห็นมันกินข้าวอยู่เถอะก็เลยบอกมันมีมักบ่
เออ บ่ อ่า
มันเทามันมากินขนม
มันจะกินขนมขนมแล้วมันชอบบักนิกนะ
เออกินเท่านั้นข้อมือน้อยเลยแล้วนี่นี่นี่ถ้าข้าวมันไม่ค่อยกิน
ชอบ มันบ่
เป็นสูตรอาหารหมาเฮ้ยยี่อันราคาน่ะซ้ำเดียวไอ้สีเขียวมันแพงกว่า
อืม
แพงกว่าแล้วมันก็สองร้อย
อืม
เพราะบอกบางคนน่ะกินเท่านั้น
เออกินแซ่บกว่าอีเขือนอีเลโก้ก็คือเดียว
อืม นี่เลยก็กันแล้วแล้วมันญาติมาอัน
อ่า ไปบัดนี้เราเอาอยู่แต่จำปาดงมาอีมันตัวนั้นนะมันมีมันเพิ่มมีกลิ่นสีชมพูนะ
ญาติมาธิดากันอยู่ว่ามือ ญาติมาญาติมาธิดากันเมื่อนั้นจะต้องมาสองกัน
น้องของเก็บแล้วนะ
เกิดก็คือมีเธอคือเขาขับบัตรไปหรอ
แล้วกินหัวอาหารแน่กินข้าวแน่บ่ บัก
กินหัวหากินหัวหารข้าวกับกินไปบางเธอบางเธอเขาก็เอาข้าวไปคือ
บ่
ข้าวชอบกินนะแล้วเผยกินเลยข้าวผสมหัวอาหาร
บ่ บ่
หัวอาหาร
ตาตาซ่านบ่เราเล่าว่าละสูนสุปูวายคือป้าแตน
ปุจิโร่
ผู้ดอยนั้นฟ้านั้นนะ
ฟ้าทางพุ่นน่ะนะ
อ่า เป็ดโซนวายดอนยาคาแล้วต้องไถซะก่อนแล้วเนาะ ไถมันละไถแล้วก็ตี
โอ้ยมีถ่ายก็เลยละกูได้
ไถไถแล้วก็คาดแล้วก็คาดนอกแล้วก็โปะ
มันต้อง
เฮ็ดโซนวา
เอส การเอสอันนั้นต้องกันไทยกันแนวไฟ มันบังทั้งคุณนะ
บ่
ไฟเฮาคือปีเด้อ
แล้วก็ฝ้าทางนี้นะปุอันนั้นกันว่าดอนยางตายนะปุก็เลยว่าปุต้นไม้ยางนานะกินเฮ็ด
เห็ดมันก็ออกเป็นบางอัน ถ้าเฮามีเบิ่งจะเจอไก่สะอะไรไปเอ๋ยซื้อเฮ็ดเจ้าหรืออยู่บ่
บ่ใกล้หลาย
เจ้ามีเจ้าเอ้ย ไก่ต่างหากนะละไก่เจ้าเบิ่งในสะจนว่า
บ่ใกล้ก็ไม่ได้ ใกล้สะก็ไม่ได้เห็นบ่นะ
ไก่สะน่ะมีได้เขาเบิ่งแล้วมันสะจนฮอดมันสะโถสวนน่ะละ
บ่ไม่ได้ไก่สะซื้อมันตาย
เออไก่หลายเขายังเว้าอยู่ว่า เอ้ยแต่ละมาพูดต้นอย่างน่ากินเห็ดพัดเบิ่งว่าไก่ว่าสะจนแปด สะจนบางเทื่อเฮาโจกอย่างไว้ในก็สะมันสะหาหาหนานี่กินน่ะจนถมฮอดก่อนอยาก
เออหลายพิลึกเด้อบ่ค่ะ
ไก่แล้วล่ะเราเลี้ยงไก่หลายได้
บ่ใกล้หลายพิลึกติ
หลายอยู่
บ่เป็นไก่แจบ่ไก่บ่เลย
ก็เลย ไก่บ้านเฮานี่นะจ น่าละไข่แกมันเข้ามันตัวน้อยๆ
บ่ บ่
อ๋อยังไม่ซ้อมมาแล้วก็เต็มสวนยางแล้วมันก็ไม่ได้ยานนะคน
เออไม่ได้สร้าง ไม่ได้สร้างเอาไก่น้ำลาวเนาะ
ไม่ได้ยานนะคนเข้าไปเบิดละ
ไม่ได้สร้างเอาไก่น้ำตาซ่านมา
แล้วก็เอาขายแล้วก็ขายอยู่เขาเลี้ยงธรรมชาติ
จำควาย เออไก่ผู้แห่เนี่ยนะ
เช้ามาก็
เลี้ยงธรรมชาติมาละแซ่
เออเช้ามามันก็หากินแต่สวนยางแล้วชะท่วมทีบอยู่
อืมแซ่บแกง ต้มสา